สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel นะครับกับไทยแลนด์แม็กเที่ยวสุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ IMAX รัชโยธินนะครับผมหรือเมเจอร์รัชโยธินนั่นเองนะครับก็มีงานโดราเอมอนครับอันนี้ เห็นไหมสวยไหมไฟข้างบนสวยมาก <laughs> ไม่ครับมีคน <laughs> เลยหลบก่อนนะ โอเคนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็มีจุดหนึ่งครับอันนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับผมนี่ถือเหมือน โคมหรือไฟเหมือนไฟฉายเลยสักอย่าง โดราเอมอนเรื่องราวในภาพวาดในโลกภาพวาดของโนบิตะโดราเอมอนเรื่องราวในโลกภาพวาดของโนบิตะนะครับผม create by ฟูจิโกะเอฟฟูจิโอะนะครับผมอ่ะทีนี้มาดู เขาเรียกว่าอะไร องค์ประกอบด้านข้างกันนะ ว่ามีคนเดินผ่านกี่คนเอาไม่ใช่ <laughs> ไม่เกี่ยว คนเดินผ่านเรื่องของเขาแต่เราดูองค์ประกอบด้านข้างกันอย่างเช่นเนี่ยเป็นอะไรนะชิซุกะกับโนบิตะใช่ไหมครับอันนี้ก็ใช่ นะมีคนจะเดินผ่านนะโอเค นะ ใช่ นี่ด้านนี้โหติด ระเบียง ใช่ ใช่ อันนี้ก็มีอีกครับ ใช่ ใช่ใช่นี่มี ข้างๆกันเลย ใช่ครับ อย่างนี้ต้องถ้าเราไล่มานี่ต้องไล่มาตั้งแต่เบอร์หนึ่งอ่ะยาวมาก
ชอบมากใต้น้ำ
ห้ามสับ ใช่นี่แบบนี้โอ้โห อันนี้ก็ภาพหนึ่ง อันนี้ก็อีกภาพหนึ่ง สองภาพ ใช่ ใช่อันนี้ ใช่อันนี้หาเบอร์หนึ่งก่อน <laughs> อยู่ไหนเอ่ย นี่วันนี้โอ้โห นี่เบอร์หนึ่งครับ1980โดราเอมอนโนบิตะไดโนเสาร์ เบอร์สอง Movie Year 1981โดราเอมอน The Record of Nobita Space Blazer เลขสาม1982โดราเอมอน and โนบิตะ and the Hunt of Evil เบอร์สี่ Movie Year 1983โดราเอมอนโนบิตะ and the Castle of the Undersea Devil หมายเลขห้า Movie Year 1984โดราเอมอนโนบิตะ Great Adventure
ถ่ายโดเรมอนก่อน หามุมก่อน
into the Underworld
เนี่ยมังกรมุมเนี้ย ถ่ายหน่อยคุณบอลถ่ายหน่อย
มีคนเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับตอนนี้ ใช่เบอร์6ครับ1985ครับโดราเอมอนโนบิตะ Little Star Wars โห Star Wars เลย
ตัวใหญ่
แล้วก็ นี่ครับด้านนี้ก็มีเหมือนกันครับจะเป็นคำว่าโดราเอมอน45ปีครบรอบ45ปีโดราเอมอนครับ ใช่ก็ เบอร์7เบอร์7เป็นด้านนี้ครับมีคนถ่ายรูปอยู่นะครับผมโอเคครับ <laughs> ครับผม นี่ครับ1986โดราเอมอนโนบิตะ and the Steel Tubes ใช่เบอร์8เป็น1987นะครับโดราเอมอนโนบิตะ and the Knights นะครับ on Dinosaurs นะครับอัศวินนั่นเองนะ นี่เป็นนี้ แล้วก็ หมายเลข9ครับ Movie Year 1988โดราเอมอน The Record of Nobita Parallel Visit to the West นะครับ แล้วก็เบอร์10ครับครับผมMovie Year 1989โดราเอมอนโนบิตะ and the Bird of Japan แล้วก็เบอร์11นะครับ1990นะครับโดราเอมอน โนบิตะ and the Animal Planet นะครับ แล้วก็เบอร์12ด้านนี้ครับ เบอร์12เบอร์12ด้านนี้โอเคMovie Year 1991โดราเอมอนโนบิตะ and Arabian Nights โออาหรับเลยใช่ไหม ใช่เป็นรูปนี้ เบอร์12แล้วก็เบอร์13 1992ครับ Movie Year โดราเอมอนโนบิตะ and the Kingdom of Clouds โอเมฆเลยนะ
ชมชม
มีคนเลียนเสียงด้วยตอนนี้ แล้วก็1993โดราเอมอนโนบิตะ and the Tin Labyrinth ตอนนี้อาจจะ Labyrinth เหรอแล้วก็15นะครับอันนี้1994โดราเอมอน โนบิตะ Three Visionary Swordmen Swordsmen แล้วก็เบอร์16นะครับ Movie Year 1995โดราเอมอนโนบิตะ Diary on the Creation of the World นะครับ มันมีสีเขียวด้วย <laughs> โดราเอมอนเขียว ใช่ ใช่เมื่อกี้ตรงตำแหน่งเบอร์12นี่เมื่อกี้ควรจะยืนตรงนี้ใช่ไหมนี่ให้ดูเต็มๆมาแบบนี้ เห็นแล้วนะ <laughs> เห็นแล้วนะ เอ๊ะ โอเคมีคนเลียนเสียงโดเรมอนด้วย ท่านเลียนเสียงโดเรมอนเป็นอย่างนี้ครับ วันนี้ อยู่เมเจอร์รัชโยธินแล้วอะไรเงี้ยเสียงประมาณนี้ นะครับผมโอเคนี่ด้านหลังของโดเรมอนนะครับแล้วก็ไปที่เบอร์17นะครับผม1996นะครับโดเรมอนโนบิตะ and the Galaxy Super Express นะครับ เบอร์17นะครับ แล้วก็นี่ครับเบอร์18 Movie Year 1997 โดเรมอนโนบิตะ and the Spiral City แล้วก็เบอร์19ครับ1998โดเรมอนโนบิตะ Great Adventure in the South Seas แล้วก็เบอร์20ครับ1999โดเรมอนโนบิตะ Dips in the Universe แล้วก็เบอร์21ปี2000โดเรมอนโนบิตะ and the Legend of the Sun King แล้วก็เบอร์22 2001ครับโดเรมอนโนบิตะ and the Wing Brave ความกล้าหาญ ใช่หลบนิดนึงครับผมเพื่อได้รูป โอเค2001แล้วไป2002ใช่ไหมครับด้านนี้ครับ เบอร์23โนบิตะ โดเรมอนโนบิตะ in the Robot Kingdom นี่ครับ แล้วก็เบอร์24ครับ Movie Year 2003โดเรมอนโนบิตะ and the Wind Master Wind Master Wind Master ขออภัยครับ Wind Master เบอร์25ครับ Movie Year 2004โดเรมอนโนบิตะIn the One Year อ่านผิดขออภัยนะครับ Space Time Odyssey ออกจีนๆใช่ไหมชื่อ แล้วก็เบอร์26ครับโดเรมอน โนบิตะไดโนเสาร์2006นี่มีไดโนเสาร์ด้วยอะไรครับ เบอร์7นะครับโดเรมอนโนบิตะ New Great Adventure into the Underworld ไปใต้ดิน ใช่ แล้วก็2008ครับ28ก็2008พอดีเลยโดเรมอนโนบิตะ and the Green Giant Legend เขียว <laughs> ใช่ แล้วก็เบอร์29นะครับผมมาอยู่นี่ครับ โอเค โดเรมอน The Record of Nobita Space Blazer นะครับ แล้วก็เบอร์30ปี2010ครับโดเรมอนโนบิตะ Great Battle of the Mermaid King เป็นนางเงือกเลยนะครับ แล้วก็31 Movie Year 2011 นะครับผมโดเรมอนโนบิตะ and the New Steel Troop Wing Angel นะครับ Angel ก็นางฟ้า ใช่ แล้วก็ 2012 ครับโดเรมอน นะครับโนบิตะ and the Island of Miracle Animal Adventure <laughs> แล้วก็ 2013 ครับโดเรมอนโนบิตะ Secret Gadget Museum อันนี้ครับ <laughs> หางโดเรมอนด้านหลังโดเรมอนนะอ่ะโอเคไปกันต่อที่ 2014 โอ้โหนี่ครับด้านนี้ก็มีรูปภาพด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มี ตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะครับผม วางจำหน่าย นะครับ นี่ครับนี่ครับเห็นชัดๆเลยนะครับ2014โดเรมอน New Nobita Get Demon Peko and The Exploration Party of Five นี่ครับ มีเจ้าตัวนี้ด้วย สุนัขนี่แหละครับแล้วก็ 2015 นะครับโดเรมอนโนบิตะ Space Hero แล้วก็ 2016 โดเรมอนโนบิตะ and the Bird of Japan นะครับผม 2016 แล้วก็ 2017 ครับ37 แล้วนะ Movie Year โดเรมอนโนบิตะ Great Adventure in the Antarctic Kashikoshi โอ้หนาวเลยนะ Antarctic แล้วก็ 2018 โดเรมอนโนบิตะ Treasure Island ไปเกาะอะไรเงี้ยโอ้มาในแบบ โจรสลัดหรืออยู่บนเรืออะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับ ใช่ เหมือนเมื่อกี้ป่ะเหมือนเมื่อกี้อะเนาะ รูปมาแนวเดียวกันนะครับต่อไปเป็นเบอร์39นะครับผมใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็ใกล้ปัจจุบันแล้วแหละประมาณ19เนี่ยครับ โดเรมอนโนบิตะ Chronicle of the Moon Exploration แล้วก็ เบอร์40 2020ครับโดเรมอนโนบิตะ New Dinosaur แล้วก็เบอร์41 2022ครับโดเรมอน โนบิตะ Little Star Wars 2021 2023มาเบอร์42นะครับผมโดเรมอนโนบิตะ Sky Utopia แล้วก็เบอร์43ครับ2024ครับโดเรมอนโนบิตะ Earth Symphony นะครับผมมาแนวแบบนักบรรเลงดนตรีซิมโฟนีกันเลยทีเดียว นะครับแล้วก็ปัจจุบันเลยครับปี 2025 เบอร์44นะครับผม โดเรมอนโนบิตะ Art World Tale นะครับ โอเค อิ่มคุ้มจุใจต้องที่นี่เลยครับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธิน นะ ก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมกันได้นอกจากจะมีด้านนี้แล้วนะครับมีตัวเนี่ยน่ารักน่ารัก นะครับผม สวัสดีครับเจอกันที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับโอเค ครับอย่าลืมแวะมานะครับ โอเคครับโอ้ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ หิ้วมานี่ ตัวหน้าจะกระเด็นได้ <laughs> นะครับผมอ่ะโอเคผมมีสองฝั่งเลยแล้วมีตัวสีฟ้าด้วยนะครับ ใช่นี่ฟ้า สวัสดีครับ สีฟ้ามีทั้งแบบหมอนด้วยนะแล้วแบบนี้ด้วยสองแบบเลยแล้วก็มีแบบโอ้อย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนี่นี่โอ้น่ารักเลยสวัสดีครับโอ้อะไร มีหลายแบบเลยอะครับ ใช่โนบิตะ Art World Tales ใช่ครับ นั่งระบายสีได้ด้วยเหรอเอาไหมล่ะ ระบายสี อ่ะโอเคได้เดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวขอนั่งระบายสี นี่มีระบายสีด้วยนะครับ โอ้ดินสอสีอย่างดีครับจาก Staedtler สวยๆเลย Staedtler เลยนะครับ ไม่ธรรมดานะ Staedtler นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะว่าแบบ มาตรฐานสูงมาก โอเค ลองมาระบายสีกัน นี่ ถ้าจะระบายให้ดูอ่ะ จริงๆระบายโดเรมอนดีกว่า นี่ตัวฟ้า นี่ ใช่ นี่ประมาณนี้ ใช้เมจิเหรอ ได้เมจิได้ แดงๆ ประมาณนี้ประมาณนี้ คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวจะวาดตัวอื่นอีกอ่ะลองมาวาดกันดูได้ นะครับผมโอเคครับกับ โดเรมอนครับ โอเค ครับผม ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ9 ตุลาคมก็ใช่เข้าไปแล้วใช่ไปดูกันได้เลยข้างบนเนี่ยไปดูหนังต่อได้เลย โอเค บาย โอเคสวัสดีครับ